มีคุณโยมถามมาว่าทำไมต้องถอดรองเท้าเวลาใส่บาตรพระก่อนไปฟังทำใจนิ่งๆสบายๆขอให้มีความสุขนะคุณโยมโดยพระวินัยเนี่ยเวลาพระท่านออกเดินบิณฑบาตเนี่ยไม่ว่าจะในวัดหรือเดินบิณฑบาตโปรดญาติโยมในละแวกบ้านเนี่ยท่านถอดรองเท้านะเพราะอะไรเพราะเป็นการแสดงความเคารพในทานที่ญาติโยมนำมาใส่บาตรนะจึงเป็นที่มาว่าทำไมญาติโยมเวลาใส่บาตรพระเนี่ยต้องถอดรองเท้าเพราะเป็นการแสดงความเคารพในพระภิกษุที่มีศีลถึง227ข้อนะที่มาเป็นเนื้อนาบุญให้เราได้ใส่บาตรนะการถอดรองเท้าใส่บาตรเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติและเป็นประเพณีที่ดีงามที่สืบทอดต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะคุณโยมการทำบุญทำทานโดยความเคารพเนี่ยเมื่อบุญส่งผลจะทำให้เรามีทรัพย์มากมีลูกน้องบริวารที่เชื่อฟังอยู่ในโอวาทนะฝากไว้นะการใส่รองเท้าใส่บาตรเนี่ยไม่บาปแต่เป็นสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติอย่าลืมหาเวลาไปสั่งสมบุญกันด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์ใครมีคำถามอะไรที่เป็นประโยชน์ที่น่าสนใจเนี่ยพิมพ์มาบอกกันได้นะครั้งหน้าหลวงพี่มีธรรมะดีๆอะไรมาแบ่งปันเนี่ยฝากกดติดตามไว้ด้วยนะเจริญพร